อย่าทำอะไรนะสา
เรายังไม่ยอมปริปากอีกเหรอ
ฉัน ไม่มีวันบอกแก
ยังไม่ได้เรื่องอีกแล้วหนวิทา
ข้าพยายามทรมานมันอยู่แต่มันใจแข็งมากไม่ยอมปริปากแม้แต่คำเดียว
แววตาเจ้า ช่างดูมุ่งมั่นจริงนะ
ต่อให้แกทรมานฉันแค่ไหน ฉันก็ไม่มีวันบอกที่ซ่อนของไข่มังกรหรอก และแจ็คกับไลลา ก็จะเอาไข่มังกร ไปรักษาพินทุรส แล้วก็จะไปจัดการกับพวกแก
อวดดี หนวิทา ต่อจากนี้ไป ไม่ต้องทรมานมริสาละ
ท่านหมายความว่าอย่างไรท่านอธิกา
ให้เจ้าทรมาน เด็กในหมู่บ้านมังกร ที่ชื่อที่วานี่แทน <laughs> ในเมื่อมันเข้มแข็ง และปากแข็งนะ ข้าก็อยากจะรู้ ว่าถ้าข้าทรมานคนที่มันเรียกว่าคนในครอบครัว มันยังจะปากแข็งอยู่ไหม <laughs>
ไอ้ยักษ์ชั่ว สกปรก เลวที่สุด ฉันเป็นคนรู้ที่ซ่อนของไข่มังกร อยากจะทำอะไรก็มาทำฉันนี่ที่ว่าไม่เกี่ยว
เจ้ารู้ไหม ข้าได้อะไรจากโลกมนุษย์บ้าง ข้าได้เรียนรู้ เล่ห์เหลี่ยม และเล่นสกปรก ของพวกมนุษย์ สิ่งเหล่านี้ข้าได้จาก เจ้าธนัทและก็บุญยืน
รู้สึกภูมิใจอย่างบอกไม่ถูกเลย ที่ยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างท่าน ได้เรียนรู้จากมนุษย์อย่างข้าด้วย
ข้าต้องการเพียงแค่ชัยชนะ จะได้มันด้วยวิธีใดก็ตาม แต่เจ้ารู้ไหม ว่าสิ่งหนึ่งที่ข้าได้จากเจ้า ข้าได้เรียนรู้ว่า ความรัก มันช่างอ่อนแอ เพราะความรักครอบครัวของเจ้า มันทำให้เจ้าต้องตกอยู่ในสภาพนี้ยังไงล่ะ <laughs>
แกเข้าใจผิดแล้ว ความรักนี่แหละทำให้ฉัน แข็งแกร่ง และทนถึงได้ทุกวันนี้ เพราะฉันยึดมั่นในความรัก และยึดมั่นในการปกป้องครอบครัวของฉัน
แล้วจะได้เห็นดีกัน จัดการ
ที่ว่า
ห้ามบอกที่ซ่อนของไข่มังกรให้พวกมันเด็ดขาด
ที่ว่า
ที่ว่าอย่า
หยุด
ละครไลลาธิดายักษ์สองดูสดและดูออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
ไม่ว่าจะกี่คมน้ำเกลื่อนบนหนทางจะใหญ่จะเล็กไม่สนจะก้าวไป ไม่เล็กและนะรู้เอาไว้เพื่อถึงจุดหมาย ฉันพร้อมลุย